สวัสดีค่ะ เน็ตนะคะ เน็ตเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบอ่านหนังสือเป็นชีวิตจิตใจนะคะ ถ้าเน็ตจะถามพวกคุณว่าสำหรับคุณคุณนะคะ หนังสือคืออะไร คงจะมีคำตอบที่หลากหลายนะคะ แต่ถ้ามีใครมาถามเน็ตนะคะว่าหนังสือคืออะไรนะคะ เน็ตจะตอบโดยไม่ลังเลเลยค่ะว่าหนังสือคือชีวิตค่ะ หนังสือก็คือความสุขนะคะ การสะสมหนังสือก็คือการสะสมความสุขนะคะ เป็นการสะสมที่ได้องค์ความรู้ตามขึ้นมาด้วยนะคะ ในช่วงชีวิตในแต่ละวัยของเรา เราก็จะอ่านหนังสือที่แตกต่างกัน ปกติเนี่ยเป็นคนชอบสะสมหนังสือนะคะ แล้วก็เก็บหนังสือเล่มที่รักไว้กับตัวเสมอ หนังสือเล่มที่เรารักหรือหนังสือที่มีความหมายกับชีวิต เราจะไม่ให้ใครนะคะ แต่วันหนึ่งเน็ตก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ซึ่งเปลี่ยนชีวิตเน็ตไปตลอดกาล นี่เลยค่ะ หนังสือ The Power of Half ชื่อภาษาไทยนะคะ เขาใช้คำว่าพลังแห่งการแบ่งครึ่ง หน้าปกนะคะ จริงๆแล้วก็เป็นตัวเต็มที่เป็นสีขาวนะคะ แต่ตอนนี้ถูกฉีกออกไปแล้ว ปกติเวลาคนรักหนังสือเราจะรู้ดีว่าเราจะไม่อยากฉีกปก หรือเราจะไม่อยากทำอะไรกับหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ แต่หนังสือเล่มนี้สอนให้เราแบ่ง การฉีกปกครึ่งหนึ่งแล้วส่งไปยังมูลนิธินะ ส่งกลับไปที่สำนักพิมพ์นะคะ เขาจะมอบเงิน ห้าสิบ บาทนะคะ ให้กับมูลนิธินะคะ อ่านหนังสือเกี่ยวกับการให้มาค่อนข้างหลายเล่มนะคะ แต่ว่าเล่มนี้ต่างออกไปจากเล่มอื่น เพราะเล่มนี้เขาให้เราแบ่งครึ่ง ไหวไหมอ่ะ แบ่งครึ่งเลยนะ กล้าไหม แล้วก็ใจถึงพอหรือเปล่า เรื่อง เรื่องจริงนะคะ ของครอบครัวอเมริกันนะคะ ที่มีอันจะกินที่ประกอบไปด้วยคุณพ่อ คุณแม่ ลูกสาว แล้วก็ลูกชายนะคะ ที่วันหนึ่งลูกสาวเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับผู้คน และเขาก็รู้สึกว่าพวกเขาอ่ะมีสิ่ง สิ่งที่เขามีอ่ะมันมากเกินไป เขาจึงตัดสินใจนะคะ ประชุมกันทั้งบ้าน เพื่อที่จะแบ่งครึ่ง ขายบ้านแล้วแบ่งเงินครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อจะสร้างความเปลี่ยนแปลง คือนำเอาไปช่วยผู้คนที่ต้องการ เขาเดินทางไปช่วยผู้คนที่แอฟริกา ในประเทศกาน่านะคะ เป็นหนังสือที่อ่านง่ายไหมก็ไม่ง่ายนักนะคะ แต่ก็ไม่ยาก แต่มันถามว่าเป็นหนังสือที่ทรงคุณค่าไหมสำหรับคนที่ ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อนะเน็ตว่าบางทีมันจำเป็นแล้วก็มันจะเป็นคัมภีร์ที่ดีเล่มหนึ่งเลยนะคะที่จะทำให้เรารู้ว่าถ้าเราจะให้อะไรกับใครสักคนเนี้ยถ้าเราให้อย่างถูกวิธีเพราะในหนังสือเล่มนี้บอกกับเราว่าบางทีนะคะ การให้ที่ผิดวิธีอ่ะ มันเหมือนกลายเป็นไปซ้ำเติมเขาอะ แล้วให้ยังไงนะคะให้อย่างถูกวิธีนั่นก็คือให้พวกเขานะคะสามารถดูแลตัวเองได้ ในช่วงแรกๆที่เขาทำมันอาจจะกลายเป็นตัวตลก เป็นอะไรที่คนแบบว่ารู้สึกว่าประหลาดแบบเป็นไปไม่ได้แล้วก็มีการแบบเหมือนส่งอีเมลมาด่าทอต่อว่านะคะการที่ถูกด่าทอต่อว่าก็ไม่ได้ทำให้เขาหยุด ที่จะทำสิ่งที่เขาตั้งใจ พอวันหนึ่งนะคะเมื่อเขาทำได้สิ่งที่เขาทำนะคะมันก็จะค่อยๆเพิ่มพูนแล้วมันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกนะคะการให้ของเขากระเพื่อมไปทั้งโลกนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะ มันก็เป็นพลังแห่งการแบ่งครึ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ เน็ตอยากจะแบ่งให้กับคนที่อยากอ่านนะคะถ้าเกิดคอมเมนต์มาคนแรกนะคะหรือติดต่อเน็ตมาเป็นคนแรกและอยากอ่านเน็ตจะส่งให้คุณเลยทันทีค่ะเน็ตยังไม่เลิกที่จะซื้อหนังสือนะคะก็ยังซื้อมาอ่านแต่ไม่เก็บสะสมนะคะเน็ตเลือกที่จะสละหรือมอบให้กับคนอื่นที่ เขาอยากอ่าน หรือคนอื่นที่ควรจะได้อ่านนะคะเน็ตก็จะส่งไปให้เขา นั่นมันทำให้เน็ต อาจจะไม่ได้มีหนังสือมากขึ้นในห้องเก็บ หนังสือ เน็ตไม่ได้มีหนังสือมากขึ้นบนชั้นหรือบนเชลฟ์นะคะไม่ได้เป็นเหมือนก่อนที่แน่นเอียดแน่นอาร์ตนะคะทุกวันนี้หนังสือมีพอประมาณแล้วก็เป็นการหมุนเวียนนะคะไปให้ในที่ต่างๆเพราะเน็ตเชื่อว่าหนังสือที่ดีควรจะทำหน้าที่ของเขา ก็คือถ้ามันดีอ่ะคนควรจะอ่านมากกว่าเราอ่ะเราอ่านแล้วไงแล้วก็น่าจะมีอีกคนสักสามสี่ห้าหกเจ็ดคนที่ได้อ่านหนังสือเล่มนั้นนะคะมันก็จะมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้เมื่อเราตัดสินใจที่จะสละนะคะปรากฏว่าเราจะอ่านหนังสือแบบมีความสุขแล้วก็กระตือรือร้นมากขึ้นเพราะเรารู้สึกแล้วแหละว่า เล่มนี้เดี๋ยวเราต้องอ่านอ่านซะตั้งใจอ่าน แล้วก็มอบให้คนอื่นต่อไปนะคะมันจะเป็นการอ่านที่ แบบเขาเรียกอะไรได้อรรถรสนะคะแล้วก็ใส่ใจที่จะอ่านมากขึ้นเพราะบางทีอะค่ะพอเราเก็บไว้ที่บ้านเราจะคิดว่าอืมไม่เป็นไรมันอยู่บ้านอะเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบขึ้นมาอ่านก็ได้เดี๋ยวหยิบขึ้นมาอ่านก็ได้ หลายๆครั้งหนังสือที่เราสะสมไว้แล้วเราคิดว่าเราจะหยิบขึ้นมาอ่าน เราก็ไม่เคยได้อ่าน หรือหลายๆครั้งที่เราซื้อมาแล้วมันตั้งเป็นกอง เราก็ยังไม่เคยได้อ่านก็หลายเล่ม ถ้าเขาจะถูกอ่านแล้วก็ให้คุณค่าจากการอ่านนั้นเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มอบให้คนอื่นเถอะค่ะ มามาแบ่งปันหนังสือให้ผู้คนกัน